h e ้ hey guys Oh My God สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเองคุณหมอเกมมิ่ง <Bru h. S 1> ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นขอปรบมือแสดงความยินดีกับผมด้วยนะที่ผมนั้นเรียนจบหลักสูตรการแพทย์เรียบร้อยแล้วเว้ยปรบมือดังๆเลย สุดยอดมากเรียนจบตอนอายุ90นะครับใช้เวลาเรียนทั้งหมด70ปีกว่าจะจบหลักสูตรนี้แม่เจ้าดูดูว่าคุณผู้ชมหนวดเครานี่ยาวมากแล้วผมนั้นจะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ1ปีเปิดโรงพยาบาลนี่เสร็จปุ๊บตายทันทีนะครับ GG พูดไปเดี๋ยวก็หาว่าขี้โมนี่มีใบประกาศนียบัตรด้วยจบจาก University of California มอบให้กับ Happy Admin GG จบสาขาอะไรวะ Doctor of Philosophy เห็นไหมดูว่าคุณผู้ชมนี่มีลายเซ็นนะครับแล้วก็มีวันเดือนที่ผมจบนะอยากจะบอกตรงนี้เลยใบนี้ผมได้มาโดยที่ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นใช่ไม่มีเลยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะครับที่ผมนั้นเรียนจบแต่มันก็ยังมีเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันเพื่อนร่วมรุ่นส่วนใหญ่นยผมที่เรียนมากับผมส่วนใหญ่เนี่ยเขาตายห่าหมดแล้ว ใช่เขาตายหาหมดแล้วนะครับทาให้คนที่มาร่วมงานฉลองของผมเนี่ยไม่มีเลยเว้ยเวลี่แซมากผมเลยจะเป็นที่ต้องเอ่อเอา <Brand. S 1> น้องแมวระดับอ e ีพิกตัวนี้มาแสดงความยินดีให้กับผมและที่สําคัญคุณเบลคุณอย่าลืมที่จะวาดเอ่อตัวละครของคุณมาแสดงความยินดีให้กับผมด้วยนะอุตส่าห์จบหลักสูตรทั้งทีหนึง่งคุณเบลอย่าลืมที่จะใส่ออนิเมชันตรงนี้ลงไปด้วยนะเว้ยว้าวปุ่มมือแล้วว้าว เก่งจริงว่ะครูใช่แล้วใช่แล้วคนหาอะไรเก่งขนาดนี้วะเนี่ย <c oughs> <c oughs> และด้วยความเก่งกาจขั้นสูงสุดของผมนะครับหลังจากที่เรียนจบมาได้เว้ยคือกูอายุ90้าสิบกว่าไงไปสมัครงานที่ไหนเขาแม่งไม่รับเลยนะกลัวว่าจะทํางานไปแล้วแม่งตายคาโรงพยาบาล <c oughs> อะไรเงี้ยมันเลยทําให้ผมนั้นไม่มีทางเลือกนะครับคือเราเรียนจบมาทั้งทีเราเองก็อยากจะทํางานใช่ไหมเราก็เลยนี่เลยคุณผู้ชมเปิดโรงพยาบาลใหม่เอง,เองนี่มันไง นี่โรงพยาบาลใหม่ของผมเลยนะเว้ยกูใช้เงินเก็บทั้งชีวิตในการสร้างขึ้นมาเลยมีคุณหมอหนึ่งคนนะครับแล้วก็มีพยาบาลหนึ่งคนนะบอกได้เลยครับผมว่าสุดยอดมากนี่เดี๋ยวให้ดูโรงพยาบาลของผมชัดๆเลยเป็นไง Amazing ไหมแต่สิ่งที่สุดเศร้าก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึง่งคือมันไม่มีใครมาเฉลิมฉลองงานเปิดตัวโรงพยาบาลผมเลยเว้ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณเบลคุณช่วยวาดแขกมาเฉลิมฉลองกับกูหน่อยว,ลลว้าวคุณเบลรีดทำนี่มันกหักเงินเดือน มีแขกมีผู้ร่วมงานแล้วมันก็ต้องมีคนรู้ใจด้วยใช่ไหมเราต้องมีแฟนแนละ้วคุณผู้ชมอายุ90แต่ยังไม่มีแฟน very sad นะครับคุณเบลคุณอย่าลืมว่าจะว,า,จะวาดแอนิเมะโกลสุดฮอตยืนข้างๆผมเลยนะแบบยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลยนะถ้าเกิดคุณวาดอะไรแผงๆมาอีกผมจะพาคุณเข้าสู่โครงการคนละครึ่งอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเนี่ยขอร้องอย่าแถมไปมากพอแล้วนะครับในวันนี้ผมผมนะครับอยู่กันในเกมเกมนี้ครับ My Hospital ซึ่งเกมเกมนี้นะครับจะเป็นการให้เรานั้นออกแบบนะครับผมแล้วก็สร้างโรงพยาบาลในฝันของคุณใช่เลยครับถ้าเกิดคุณนั้นอยากจะเป็นเหมือนตัวผมอายุ90ปีแล้วเปิดโรงพยาบาลคุณผู้ชมควรที่จะเล่นเกมนี้โดยด่วนเลยเว่วนในเรื่องเกมเพย์นะครับผมเองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เพราะว่าเวลาที่กูเข้ามาเล่นเกมนี้เนี่ยส่วนใหญ่กูเอฟเคอย่างเดียวเลยนะคือเราต้องมารับคนไข้คนนี้เว้ยนี่คนไข้เข้ามาเลยว้าวันนี้ใครวะเนี่ยนางพยาบาลฝุดโรคจิต ที่เขาจะมาไกด์าทางให้กับเราเว้ยสุดยอดมากเลยคุณพยาบาลไกด์าทางกับโรงพยาบาลให้กับครูด้วยเนี่ยผมยังอธิบายเกี่ยวกับโรงพยาบาลผมยังไม่เสร็จเลยนะและนี่อะไรเนี่ยคนไข้คนนี้ต้องการเกมมิ่งแชร์ไปหาที่อื่นนะโรงพยาบาลนี้เพิ่งเปิดไม่มีเว้ยเอาเป็นว่าเกมเกมนี้นะครับเราก็ผมจะต้องรักษาคนไข้ใช่ไหมผมรู้แค่ว,ว่าวิธีการรักษาเนี่ยให้เรากด E ต,ตรงนี้เพื่อเป็นการดึงวัตถุดิบอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วก็ทําการคุกนะครับนี่ หมือนเราเพิ่งไปเอาเยี่ยวสุนัขมานะครับแล้วเอามารวมๆๆกันแล้วเอาไปให้คนไข้กินแล้วเดี๋ยวคนไข้ก็จะหายเองใช่ไหมใช่หน้าตาคุณก็บอกอยู่ใช่ว้าวดูดิหายมันปิกทิ้งเลยโอ้เอาเงินมาว้าวเยี่ยมไปเลยคือแบบนี้คือเข้ามารักษาอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูก่อนว่าใครคนไหนเป็นโรคบารน่าไวรัสเฮ้ยไม่ใช่สิคนนี้เขาเป็นบารอน่าไวรัสนี่นะเปลี่ยนจากเบคอนเป็นไส้กรอกบารน่าแทนได้ไหมเนี่ยตอนนเรามีหน้าที่เก็บเงินอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจ้างคนเข้ามาเพิ่มก่อนละกันจ้างมาเพิ่มแม่งเลยละกันครับ แล้วก็จ้างด็อกเตอร์สักคนหนึ่งทำไมหน้าตาตัวละครเกมนี้มันโรคจิตจังวะมันให้ความรู้สึกเหมือนผมไปจ้างคนเป็นโรคจิตวิปลาสก็ผมมาเป็นหมอให้กับโรงพยาบาลกูผมถือว่านั่นเป็นเรื่องที่สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมผมว่าผมจะต้องเพิ่มอะไรสักเล็กสักน้อยแล้วว่ะคุณผู้ชมโรงพยาบาลผมตอนนี้คือแขกมันเยอะเกินไปอ่ะเอ้ยไปโรงพยาบาลอื่นได้ไหมเนี่ยแย่จริงสงสัยเราต้องกดอีตรงนี้ใช่ไหมแป๊บนึงนะไม่ได้เราจะต้องมีเก้าอี้ก่อน ผมคิดว่าผมต้องไปซื้อเก้าอี้มาด้วยผมรู้ว่าเราต้องไปซื้อที่ไหนช่ามาตรงนี้นะครับคุณผ,ผู้ชมอารมณ์มันจะคล้ายๆกับการซื้อของในเกมซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราเพิ่งอัดไปอะนะว่าทางเข้าอยู่ไหนวะเย็ดแค่ทางเข้าอยู่ตรงนี้ทำไมกูดูไม่ออกวะเนี่ยปวดหัวเลยครับเอาละเราต้องซื้อเก้าอี้ใช่ไหมเก้าอี้อยู่ตรงไหนนี่ไงเก้าอี้ซื้อเก้าอี้ตรงนี้เราไม่สามารถเซลได้คือกูจะซื้อให้ตายเถอะนี้มันเป็นอะไรเนี่ย เป็นเอ็กซเรย์แมชชีนนะครับอันนี้เอ็กซเรย์แมชชีนอันที่3อันนี้อันที่1ซื้อเครื่องเอ็กซเรยมมาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับนี่ซื้อพื้นพื้นผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เรื่องตกแต่งอะไรพวกนี้นี่เอาไวท้ทีหลังนะครับของมันมีหลายอย่างมากๆเลยอะ่ะนี่มันคืออะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้ว <c oughs> อันนี้เตียงคนไข้ระดับอีพิกตายหาแล้วชีวิตนี้ขึ้นไปดูชั้น2ออันนี้มันเป็นของตกแต่งอย่างเดียวเลยนะครับเอ้ยนี่ไงอันนี้เก้าอี้ไหมใช่เก้าอี้ซื้อไปด้วย ซื้อไปด้วยลวกันซื้อไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน <c oughs> <c oughs> เอาละเอาละพวกคุณต้องการเก้าอี้ใช่ไหมได้เลยโอเคกวางไว้ตรงนี้เลยสุดยอดเออมึงไปนั่งรองตรงนั้นลวกันโอ้ my god โอเคนี่เป็นเครื่องเอ็กซเรย์แบบกระจกนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้น่าจะดีกว่าเยอะเลยอ่าไปเอ็กซเรย์ตรงนั้นกด E ดิอ่าโอเคใช้เวลาเอ็กซเรย์นานหน่อยนะเพราะว่าไอ้เครื่องนี้มันหลุดมาจากยุคสงครามโลกครั้งที่2ต้องทำใจเล็กน้อย ก็ไปนั่งซิให้ทำไมต้องให้กด E หมดเนี่ยลำบากใจกับคนไข้จริงๆเลยนะครับ อะไรนะไม่มีเก้าอี้นั่งนุ่นมึงไปนั่งข้างนอก <S <S <ess iz uk> เนื่องจากเกมเกมนี้นะครับมันมีอะไรหลายอย่างให้เราทํามากเกินไปแล้วก็เก็บเงินยากผมเลยจำไว้น,นะต้องซื้อ,เ,อ,อเกมพาร์บางส่วนนะครับโดยเฉพาะ Big Tipper อันนี้เด็ดมากครับคุณผู้ชมถ้าเราซื้อไปนะครับลูกค้าจะให้ทิปเราด้วยเว้ยเหมือนกับว่าเราจะได้เศรษฐีลูกค้ากระเป๋าหนักอะไรประมาณนี้มาใช้บริการโรงพยาบาลกูเนาะนี่เลยพอเราเข้าไปในโรงพยาบาลของผมนะครับจะเห็นได้ว่า นี่อะไรวะเนี่ยลูกค้าจะแต่งตัวแปลกๆเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วยถามว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าผมนั้นซื้ออันนี้นะครับ Monster p a t i e n e เกมพาร์ทอันนี้นะครับจะเปลี่ยนจากคนไข้ธรรมดาให้กลายเป็นพูดผีปีศาจนะครับสุดยอดมากเรานี่โกอินเตอร์จริงเลยว่ะแม้แต่ปีศาจยังมาใช้บริการกับโรงพยาบาลเราถึงแม้ว่าโรงพยาบาลเรานั้นจะไม่มีความเพียบพร้อมหาอะไรเลยก็ตามนะครับเออผมคิดว่าผมจาเป็นที่จะต้องซื้อเตียงซื้ออะไรพวกนี้เพิ่มแล้วนะครับแล้วก็ซื้อที่คนยาตรงนี้ด้วยเพราะว่าหมอจะทํางานหนักซื้อที่เอ็กซเรย์ตรงนี้ซื้อเก้าอี้ตรงนี้มาเพิ่มสรุปคือซื้อทุกอย่างเลยชิบหายโอ้ my god เงินเพิ่มมาจากไหนไม่รู้โอ้จู่ๆก็มีเงินเพิ่มเข้ามาคุณผู้ชมนี่เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆนะครับเดี๋ยวเราไปเลือกช็อปกันเลยดีกว่าอืมมีเตียงคนไข้ราคาพันเก้ามีเตียงอันไหนที่มันแบบนอนได้เยอะๆไหมอะแบบว่าแชร์กันนอนสองคนเนี่ยนอนใกล้ๆกันแล้วอีกคนหนึ่งเป็นโควิดก็จะแบบไอ่กันเนี่ยมีไหมซื้อเตียงอันนี้ไปก่อนละกันนะครับซื้อไปสักห้าเตียงหมื่นเก้าเลยเหรอตะกี้ไม่ได้ดูเงินแล้วนี่อะไรเนี่ยกองเอ้ยไม่ใช่มันเป็นเครื่องผสมยานี่ไง เ่มา2เครื่องมันแพงอะ่ะมันแพง m, อืมนันนี้อะไรวะเนี่ยเครื่องเอ็กซเรย์แมชชีนทำไมมันมีหลายเทียงเลยอันนี้เอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บก็ผมเทเลพอร์ตไปนอกโลกได้เลยนะอเมซิ่งมากสำหรับเกมเกมนี้ซื้อเทียร์สามมาอีกประมาณ3าเครื่องเดี๋ยวอันต่อไปนะครับเราจะเป็นที่ต้องซื้อเก้าอี้เน้นปริมาณดีกว่าเนานะเอาเน้นปริมาณครับคุณผู้ชมนี่ฮ่าติดโควิดกันมันแน่พวกมึงอ้ my gosh ผมคิดว่าคนไข้คนนี้ควรจะต้องรีบเข้า ICU โดยด่วนเลย แต่รู้อะไรไหมช่างแกเอาไว้ก่อนขออนุญาตจัดโรงพยาบาลก่อนนะครับผมคิดว่าการที่ผมจะตกแต่งโรงพยาบาลเลยพวกเนี้ยคือคงไม่ใช่เกมนี้เพราะว่าเกมนี้มันตกแต่งยากเหลือเกินอ่ะดูดิกดวางไว้สิฟ้าโอ้ my god ดิดต่อไปเฟอร์นิเจอร์โอเคเก้าอี้นะครับเก้าอี้เราไปนั่งรอเป็นเพื่อนคนไข้เลยโ้ว้อย่างนี้เลยนะครับสุดยอดมากเลยโอเคนั่งรอตรงนี้เป็นเพื่อนคนไข้นะ คือกูอยากจะรู้ถ้ามันมีการแบบออกแบบแบบนี้ในชีวิตจริงอะไรจะเกิดขึ้นวะนเนี้ยเนี่ยนั่งรอเป็นเพื่อนคนไข้เลยนี่ต้องเอาเตียงออกมาด้วยนี่เลยอ่านั่งรอกับคนไข้ตรงนี้เลยนะยอดมากเฮ้ยนั่งอยู่นั่งรอดิวะไม่ได้วะต้องเลื่อนไปกดโอเคเกมนี้ลำบากจริงเอาแบบติดติดกันแม่งเลยอะไ o ดอ c แค e เดวจ้างพนักงานเพิ่มนะครับจ้าง คนคนนี้เราก็จ้างคุณหมออ่ายอดเงินเราไม่พอเราต้องจ้างอีกสักคนหนึ่งอ่ะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้จริงมันไม่ได้จริงวะแม่เอ้ยต้องซื้อเงินเพิ่มอีกกู <c oughs> thank you ไม่เป็นไรเงินกู thank you จ้างคนนี้มาเพิ่มโอ้ว้าว amazing wow แจ่มมากครับคุณผู้ชมโรงพยาบาลของเราไปได้ไกลมากเลยนะเนี่ยเต้องเพิ่มเก้าอี้เสริมให้สักเล็ก,กน้อยเอาไว้นั่งรอคนไข้คนนี้นะจ๊ะอ่าโอเค นี่นั่งรอตรงนี้สองคนเลยใช่แล้วนี่เห็นนั่งรองเลยมองหน้ากันติดๆเลยเฮ <c oughs> ้นี่นี่ผมเพิ่งสังเกตนะเว้ยทำไมคนไข้ที่นี่เขาไม่มีใครใส่แมสมาเลยวะ <c oughs> รู้มหมว่าตอนนี้โลกอะไรระบาดอยู่รู้บ้างหรือเปล่า โอ้โหเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยว่ะคุณหมอและพยาบาลที่นี่แม่งก็ไม่ใส่แมสนะครับแต่เราจะมนก็ <c oughs> ต้องใส่แมสเว้ยเอาละซื้อไปเรียบร้อยเนี่ยเป็นไงเราก็ผมใส่แมสเรียบร้อยแล้วเราต้องเป็นบุคลากร,กรทางการแพทย์ที่เป็นตัวอย่างนะครับใส่ให้กับคนอื่นดูเฮ้ยพวกเองอย่าลืมจะไปใส่แมสกันด้วย15โลบั๊กไปซื้อกันมันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นป้องกันโรค you know. อยู่เนาะเหนื่อยใจกับคนพวกนี้จริงนะครับ อาจจะมีหลายคนเนี่ยผมเครือบแข็งนะครับถามผมว่าเฮ้ยมึงเปิดโรงพยาบาลเลยของมึงวะเนี่ยถามจริงมึงไปตาข้อคนไข้แบบนี้แล้วมึงบริหารจัดก,การแบบนี้โรงพยาบาลมึงเจ๊งแน่นอนขอโทษเถอะรู้ไหมว่าผมนั้นร่วมงานกับใครคุณรู้หรือเปล่าผมใช้เวลา70ปีรับผมในการเล่าเรียนนะครับแล้วก็จะมาเปิดเป็นโรงพยาบาลดีได้มันยากลําบากขนาดไหนและเพื่อเป็นการเพิ่มเครดิตนะครับให้กับโรงพยาบาลของผมรู้ไหมว่าผมเคยทํางานกับใครนี่ดรมาคาลอฟ นักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นและวิจัยศึกษา การรักษาเกี่ยวกับโรคบารอนาไวรัสคุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้เขานั้นโคตรเก่งจริงๆนะครับผมนั้นเรียนแล้วก็จบมาพร้อมกับเขาเวยเห็นไหมคนไข้พึงพอใจทุกคนรักษาโรคก,กับผมแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกดีมากครับวันหลังจะมาใช้บริการอีกนะหมอเห็นไหมทุกคนประทับใจ <Bra. S 1> เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเลิกเคลือบแคลงใจเกี่ยวกับโรงพยาบาลกูได้ละเอาอลไรนะครับคุณผู้ชมคลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมที่จะมารักษาใช้บริการโรงพยาบาลผมด้วยบริการ ดีมากจริงอย่าลืม